มหาเทเรปมาเนนะ ตาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเนนะ ตาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเนนะ ตาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ครับ
สำหรับการประกอบพิธีขอขมาองค์พระเดชพระคุณพระราชวชิรวุฒาจารย์ก็เสร็จสิ้น นิมนต์ครับพระภิกษุ ได้ออกไปตั้งแถว
แล้วก็พิมพ์เสร็จแล้วก็เรียนเชิญวัฒนธรรม นะทีมงานของวัฒนธรรมเชิญเข้ามาข้างใน
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่กองพิธีการ รอเวลา ตอนนี้นิมนต์พักอิริยาบถสักครู่หนึ่งก่อนนะอีกสักประมาณ ยี่สิบ นาที ในการจัดริ้วขบวน จะเป็นพระเถระ และก็พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตามด้วยหีบทองที่พระราชทาน ตามด้วยเครื่องคล้องร้อยอัฐบริสัญญาบัตรพัดยศ แล้วก็ตามด้วยอัฐบริขารที่ข้าราชการชุดปกติขาว เดี๋ยวส่วนญาติโยมเราค่อยออกไปจัดแถว ตอนนี้ให้ตั้งเป็นสามแถวด้วยกันในการต่อริ้วขบวนในการจะที่จะเคลื่อนสรีระสังขาร เมื่อเราจัดแถวด้านนอกเสร็จกองพิธีการวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูก็จะได้มากราบหีบทองที่พระราชทาน แล้วก็อัญเชิญ หีบทองที่พระราชทานไปเข้าริ้วขบวน หลังจากนั้นก็จะทำการเคลื่อนสรีระสังขารขององค์ท่าน ในจุดการเคลื่อนสรีระสังขารก็จะใช้ถนนเส้นกลางวัดหนองมนพระเดชพระคุณหลวงปู่เราในการเคลื่อน บัดนี้เจ้าหน้าที่กองพิธีการก็จะได้อัญเชิญเครื่องอัฐบริขารซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ปฏิบัติหน้าที่ ก็จะไปกราบหีบทอง ที่พระราชทานเสร็จสิ้นแล้ว ส่วนหนึ่งก็จะอัญเชิญเครื่องอัฐบริขารหลวงปู่มาให้แก่ข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวได้ถือเพื่อที่จะอัญเชิญในการเข้าริ้วขบวน หลังจากนั้นก็จะ อัญเชิญหีบทองทิพย์พระราชทานมาเข้าริ้วขบวนแล้วก็เคลื่อน ส่วนด้านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ตั้งอยู่ตรงบริเวณทางที่จะไปเจดีย์เคลื่อนไปเมรุของหลวงปู่เรานั้น ก็ให้นั่งอยู่ระหว่างสองฝั่งทางได้ในช่วงการเคลื่อนสรีระสังขารขององค์ท่าน บัดนี้เจ้าหน้าที่ ได้ เชิญเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ มาให้แก่ข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวที่เตรียมไว้ในการเชิญ อัฐบริขารไม่ว่าจะเป็นเครื่องกองน้อยใบตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรพระราชทานตลอดถึงเครื่องอัฐบริขารหลวงปู่เพื่อจะเป็นริ้วขบวนในพิธีหลวง หรือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงพระราโปรดเกล้าพระราชทานในการบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพวันนี้ บัดนี้เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญหีบทองทิพย์พระราชทานมาจัดริ้วขบวนแล้วซึ่งพระมหาเถระ เดินออกนำหน้าก็จะมีหลวงปู่คำแปงปุณชีพระเดชพระคุณพระวุฒิสารโสพลเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูหลวงพ่อพะเยา ที่เป็นพระมหาเถระ สามรูปเดินออกนำหน้าในการเคลื่อนริ้วขบวน ในการเคลื่อนริ้วขบวนนั้นเราจะอยู่ในความสงบเมื่อไปถึงตรงสถานที่แล้วผู้ถือเครื่องอัฐบริขารก็จะยืนอยู่ตรงด้านข้างจิตกาธานส่วนผู้ที่ตามริ้วขบวนไป ก็เข้านั่งเก้าอี้อย่างเรียบร้อย ยกเว้นข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวที่ถือเครื่องอัฐบริขารตามลำดับ บัดนี้ริ้วขบวนก็จะทำการเคลื่อนตามลำดับ อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ ที่มีวสายุการนำหน้าได้เคลื่อนริ้วขบวนส่วนด้านพุทธศาสนิกชนที่อยู่ตามข้างถนนก็ตั้งแถวนั่งตรงบริเวณด้านข้างถนนตามลำดับ
นั่งตั้งรักไว้ค่ะเพิ่นว่านั่งได้อยู่
กำลังมา วัฒนธรรม อย่าลืมนะ เคลื่อนเสร็จไปนั่นเองอ่ะ ไป ไปเที่ยว เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่านั่งตรงนี้ได้บอกได้ครับ
เต้ครับ เต้ เห็นมาจะโดดหรือเปล่า
มาม้วนพร้อมกันเนาะ
บ่
หัวอยู่นี่ใช่ไหม
มันน้ำยากไร
มาถึงหันมา
บ่ได้กินว่าหูที่ว่าเขาไม่จะบ่ได้เขาไปหา
ตอนนี้ริ้วขบวนได้เคลื่อนมาถึงที่ จิต พระมหาเถระส่วนหนึ่งก็จะยืนยืนอยู่ฝั่งทางด้านทิศเหนือ ของด้านจิตกาธาน ก็พิธีการพร้อมด้วยพระมหาเถระสามรูปก็จะนำหีบเพลิงที่พระราชทานของ องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่เรานำเวียนเทียนสามรอบเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลที่จะพระราชทานเพลิงตามลำดับ ส่วนข้าราชการเราเจ้าหน้าที่ก็จะให้ยืนตั้งแถวตรงบริเวณด้านข้างเจดีย์ของหลวงปู่ และก็ตามด้วยท่านพุทธศาสนิกชนในขณะที่นำเวียนเมรุ เรียนเชิญคณะศิษย์ส่วนหนึ่งได้เข้านั่งที่เก้าอี้รับรอง วันนี้เจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภู ก็ได้เชิญหีบทองที่พระราชทาน ตั้งบนจิตกาธานเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศล เรียนเชิญคณะลูกศิษย์ได้เข้านั่งที่เก้าอี้รับรอง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็จะโต๊ะก็จะจัดตั้งโต๊ะราชภูษาโยงตลอดภูษาโยงจากหีบทองที่พระราชทาน หลังจากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่จัดเสร็จสิ้นแล้วพระเดชพระคุณพระวุฒิสารโสพล เจ้าคณะจังหวัดก็จะนำพระสงฆ์ทั้งนั้นตลอดถึงศิษยานุศิษย์ ประกอบพิธีขอขมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเสร็จพิธีในการเคลื่อนสรีระสังขาร ในภาคสิบนาฬิกาวันนี้ ก็จะมีการสวดพระพุทธมนต์เพราะฉะนั้นจะเป็นพิธีสืบต่อเนื่อง คุณโยมทั้งหลายเรียนเชิญเข้านั่งเก้าอี้ที่จัดเอาไว้ได้ หรือว่าจะเป็นพิธีสืบเนื่องในการสวดพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลถวายแด่องค์หลวงปู่เรา เรียนเชิญคุณโยมหาสถานที่นั่ง ข้าราชการชุดปกติขาวก็เรียนเชิญในเต็นท์ยกเว้นผู้ถือเครื่องอัฐบริขารก็เรียนเชิญกลับเข้าที่รับรองให้เรียบร้อย ตอนนี้พระเดชพระคุณพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งนั้น ก็จะได้พาประกอบพิธีในการขอขมา โดยมีหลวงปู่คำแปงบุญชีเป็นประมุขเป็นประธาน รอบตรงบริเวณ เจดีย์ก็ได้ครับกับผมรอบบริเวณจิตกาธาน นิมนต์ได้ จะถือว่าเป็นพิธีสืบเนื่องหลังจากพระเดชพระคุณพาขอขมาเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลถวายแด่หลวงปู่ นิมนต์ครับด้านหลังของพระเดชพระคุณอย่างว่าง ส่วนคุณโยมข้าราชการชุดปกติขาวนั่งเก้าอี้รับรองก็ได้ หรือที่สะดวกสปายะ เพื่อจะได้ประกอบพิธีขอขมาร่วมกัน เมื่อพระเดชพระคุณนำขอขมาเสร็จ เรากราบลงหมอบแล้วก็ว่าขมามาพันเต หลังจากนั้นก็กราบสามครั้ง บัดนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ได้พร้อมแล้ว ก็จะกราบถวายพระเดชพระคุณได้นำคณะสงฆ์ขอขมาตามลำดับครับ
อ้าวพร้อมแล้วกราบพร้อมกันกราบ ตั้งนะโมพร้อมกันเลย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะคตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะคตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะคตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
เอากราบพร้อมกันกราบ สำหรับการประกอบพิธีเคลื่อนสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในการเคลื่อนหีบทองทิพย์พระราชทานก็ถือว่าเสร็จสิ้น นิมนต์พระสงฆ์เข้าที่เก้าอี้รับรองนะครับเก้ากระผมนั่งในเต็นท์ประรำพิธีฝั่งทางด้านขวามือ เพื่อจะได้ประกอบพิธีในการบำเพ็ญกุศล สวดพระพุทธมนต์น้อมถวายแด่องค์หลวงปู่ ซึ่งเก้าจะได้กราบถวายรายนามพระมหาเถรานุเถระจำนวนสิบรูปที่จะขึ้นสวดพระพุทธมนต์ในภาค เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ซึ่งรายนามพระเถระที่จะ สวดพระพุทธมนต์ในวันนี้ประกอบไปด้วยหนึ่ง พระเดชพระคุณพระอุดมคุณาภรณ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดหนองบัวลำภู สองท่านพระครูศรีปริยัติวรากรเจ้าคณะอำเภอนากลาง สามท่านพระครูปริยัติโชติการเจ้าคณะอำเภอศรีบุญเรือง สี่ท่านพระครูสิริชโยภาสเจ้าคณะตำบลยางหล่อจังหวัดหนองบัวลำภู ห้าท่านพระครูสุตตพัชรจิตติยานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู หกท่านพระมหาพลกว้างปริญญาธรรมเก้าประโยควัดกรุงศรี สัตติยารามจังหวัดหนองบัวลำภู เจ็ดท่านพระมหาทวัชยูปุริปัญโยเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู เก้าท่านพระมหาชัชวาลทิตคุโนเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น และสิบท่านพระอาจารย์จิรพัฒน์จิรพัทโท วัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่นสิบรูป อันนี้ก็คือรายนามของพระมหาเถระที่จะสวดพระพุทธมนต์ในภาคสิบนาฬิกา ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังพอมีเวลา เจ้าหน้าที่ก็จะได้นำโต๊ะพระภูษาโยมขึ้นตั้งประดับไว้ที่กิตกาธานเพื่อจะได้ร่วมประกอบพิธี ในการบำเพ็ญกุศล หลังจากเสร็จพิธีในการสวดพระพุทธมนต์เสร็จก็จะเปิดโอกาสให้กับศิษยานุศิษย์เรา ได้มีโอกาสบูชาผ้าไตร นำทอดถวายซึ่งในวันนี้ จะไม่อนุญาตให้คณะเราได้เดินขึ้นบนเมรุที่ประดับประดาอยู่ซึ่งในภาพเมื่อคืนได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวชิรกิจโสภณ องค์หลวงปู่บุญจันทร์วัดป่ามณีโคต พระองค์ให้คณะพระทีมงาน ได้จัดสถานที่ประดับเมรุแห่งนี้จนถึงห่วงตีสามยังไม่ได้พักกันเลย ด้วยอาจริยบูชาคุณในองค์หลวงปู่ทองสุขของเรา ตอนนี้ก็เวลาเก้านาฬิกาสามนาทีก็รอสักครู่ รอให้เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมสถานที่บนเมรุส่วนหนึ่งเราก็นั่งรับรองถือว่าเป็นพิธีการสืบเนื่องที่จะสวดพระพุทธมนต์ในภาคสิบนาฬิกา โดยมีองค์หลวงปู่คำแปงพระชิตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสุวรรณหลวงพ่อพระเยาองค์พระเดชพระคุณ เจ้าวาดพระเถรานุเถระส่วนมากตลอดถึงวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอ
นั่นแหละ เฮ้ยซุ่มเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องเฮ็ดหน้าที่อยู่นี่เด้อ
ท่านนายอำเภอศรีบุญเรืองถือว่าเป็นประธานเป็นผู้แทนท่าน
มานั่งอยู่นี่บ่ได้ไปเอิ้นหมู่ไป
ผู้ว่าราชการจังหวัด ในการเป็นประธานเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงปู่
เลขาเฮาอยู่ไสวะ
ซึ่งกำหนดการในวันนี้ หลังจากสวดพระพุทธมนต์เสร็จในภาค สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะเป็นการประกอบพิธีในการประชุมทำวัดเย็นตรงสถานที่นี้เลย ในวันนี้มี พิเศษหน่อยในการบำเพ็ญกุศลหลวงปู่เราจะน้อมสวดบทอาทิตตปริยายสูตรอนัตตลกนสูตรถวายแด่องค์ท่าน ในห่วง สิบเก้านาฬิกาก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรม เหมือนในวันภาคเมื่อวานนี้ เห็นรายนามผู้ทอดพระไตรบังสุกุลเยอะเกินไป วันนี้ในพิธีการเราจะกระตัดกระชับหน่อย เราจะเป็นตัวแทนของคณะลูกศิษย์ในการทอดพระไตรสักสี่ห้าชุดตามลำดับหรือผู้ที่เป็นเจ้าภาพ เพื่อเป็นการน้อมรับฟังการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในการปฏิบัติธรรมถวายหลวงปู่ทราบว่าในค่ำคืนนี้มีสองรูปด้วยกันตั้งแต่หลวงพ่อคูณจังหวัดอุบล และก็องค์พระมหาเถระก็จะได้เมตตาสาธยายธรรมปฏิบัติธรรมน้อมถวายแด่องค์ท่านก็เป็นเสร็จพิธีในภาคค่ำคืนนี้ ส่วนใน ในภาคเย็น ทราบว่าจะมีการบำเพ็ญกุศลของคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ด้วยโดยมีความพระบาทสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อันทรงให้คณะธรรมยุทธ์โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขาธิการคณะธรรมยุทธ์พร้อมด้วยคณะ มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลถ้าเป็นพระราชาคณะที่มรณภาพท่านก็จะมีการเก็บกัปปิยภัณฑ์จากเจ้าพระสังฆาธิการเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด รวมถึงพระเดชพระคุณที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยเพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลตามกำลังศรัทธาที่กำหนดก็จะมารวมกันเหมือนงานของพระเดชพระคุณเจ้าคุณ พระสุทธิ ญาณโสพลเจ้าคณะจังหวัดอดีตเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามหรือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณสุทธิพงศ์ที่วัดป่าวังเลิน เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พระองค์ก็ ทรงมาบำเพ็ญกุศลด้วยพระองค์เองวันนั้นมีสองงานด้วยกันทั้งเป็นประธาน ในการผูกพัทธสีมาที่วัดศรีบุรีอำเภอชุมแพ และก็ต้องเดินทางไปที่มหาสารคามร่วมบำเพ็ญกุศล ในวันนั้นก็มีการรวบรวมปัจจัยของคณะสงฆ์คณะธรรมยุต บำเพ็ญกุศลน้อมถวายสองแสนบาทในวันนี้ก็เช่นเดียวกันในภาคเย็นก็จะมีการสวดพระอภิธรรมถ้าเป็นพิธีหลวงแล้วเมื่อสวดพระอภิธรรมเสร็จก็จะมีการสวดก็จะมีการเทศน์แล้วก็สวดพระเทศน์ แล้วก็ประกาศยอดกัปปิยภัณฑ์ที่เลขาธิการคณะธรรมยุต ในนามคณะผู้ปกครองประกาศอนุโมทนายอดกัปปิยภัณฑ์แล้วก็พระสงฆ์อนุโมทนาก็เป็นเสร็จพิธีในวันนี้ทราบจากท่านพระครูบรมประสานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูว่ามีคณะสงฆ์คณะธรรมยุตจะมาร่วมบำเพ็ญกุศลด้วยเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนถวายองค์พระมหาเถระนะครับวันนี้ได้เข้าร่วมในการพิธีบำเพ็ญกุศลกับองค์หลวงปู่ตามเช่นเคยในห่วง สิบแปดนาฬิกา ตอนนี้ก็รอพระเถระที่จะเมตตามาสวดพระพุทธมนต์ตามรายนามที่ถวายไปสิบรูป ในการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์แล้ว ถ้ามีพระบรมราชานุเคราะห์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นพระองค์ทรงพระราชศรัทธาในพระมหาเถระรูปใด ที่ทรงรับอยู่ในบรมราชานุเคราะห์นั้น ก็จะมีการพระราชทานในการออกเมรุพระราชทาน มาบำเพ็ญกุศลด้วยหรือทางท่านเจ้าภาพติดต่อขอรับเหมือนที่งานขององค์หลวงปู่ไสว พระเดชพระคุณพระวุฒิสารโสพลในนามเจ้าคณะจังหวัดพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ก็ได้ทำหนังสือทูลเกล้าขอพระราชทานมาลา มาประกอบในการบำเพ็ญกุศลซึ่งมีมาลามาประกอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรมราชินีตลอดถึงเจ้าคุณพระสิรินาถ มาตั้งบำเพ็ญกุศลถือว่าเป็นเกียรติหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงพระราชทานในการออกเมรุบำเพ็ญกุศลด้วย ซึ่งองค์หลวงปู่เราไม่ได้มีแบบนั้นก็มีแค่การพระราชทาน กองเพลิงมาร่วมในการประกอบพิธีพระราชทาน และก็มีท่าน รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงปิยนุชฟูตระกูล ได้นำหนังสือกราบทูลพระบาทสมเด็จพระสังฆราชทรงปราขอ ประทานผ้าไตรในส่วนพระองค์มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลจำนวนหนึ่งไตรถือว่าเป็นบุญญาธิการของหลวงปู่แล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมสถานที่ในการที่จะโต๊ะตั้งโต๊ะราชกุศลโยมให้คุณโยมทั้งหลายได้ทอดผ้าไตรหลังจากเสร็จพิธีสวดพระพุทธมนต์ในภาคสิบนาฬิกา ส่วนในวันที่สามสิบกรกฎาคมสามสิบมีนาคมก็จะเป็นพิธี พระราชทานเพลิงศพการบำเพ็ญกุศลก็จะเริ่มไปตั้งแต่ภาคสิบนาฬิกาก็จะมีการสวดพระพุทธมนต์อีกหลังจากสวดพระพุทธมนต์เสร็จในภาคสิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา เราจะเปิดโอกาสให้เรามีโอกาสทำบุญกับหลวงปู่บูชาพระไตรไปได้เรื่อยๆ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเริ่มประกอบพิธีพระราชทานโดยมีการแสดงพระธรรมเทศนานำร่อง โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณและเจ้าคุณพระธรรมวชิรญาณโกศล หลวงพ่อเจ้าคุณเยื้อนเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ท่านจะเมตตาเป็นรูปแสดงพระสัทธรรมเทศนา เมื่อแสดงธรรมเสร็จพระสงฆ์นั้นสมาติกาบาสกุล ถวายกัปปิยภัณฑ์ไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาก็เป็นเสร็จพิธีหลังจากนั้นก็จะมีการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวนแปดสิบสี่ไตร ซึ่งจะได้เจริญพรชุดละสิบท่านแล้วก็กราบรัตนาสิบรูปพิจารณาตามลำดับเมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเชิญข้าราชการชุดสีขาวตั้งแถวรับกองเพลิงพระราชทาน เมื่อเชิญกองเพลิงพระราชทานตั้งประดิษฐานเหนือด้านศีรษะของพระเดชพระคุณเสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นการอ่านหมายรับสั่งนำเวียนพระวัตถวาย ทอดผ้าไตรประธานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็ประกอบพิธีพระราชทานก็เป็นเสร็จพิธีอันนี้ก็คือกำหนดการคร่าวๆแจ้งให้กับคุณโยมได้ทราบในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้จะได้มาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับหลวงปู่เรา ซึ่งจะมีพระมหาเถระ มากมายในประการที่เดินทางมาร่วมมากกว่าห้าร้อยรูปเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่เราท่านมี ความเมตตาต่อศิษยานุศิษย์มากอยู่ที่จังหวัดหนองบัวในภาคอีสานภาคตะวันออกหนเหนือเฉียงเหนือยี่สิบจังหวัดองค์หลวงปู่ก็เมตตาไปกิจนิมนต์ไปโปรดศิษยานุศิษย์ด้วย ถ้ามีงานวัฒนมงคลครูบาอาจารย์หลายรูปเช่นองค์หลวงปู่คำบอท่านก็เคยไปสู่มาสู่ตั้งแต่องค์หลวงปู่อ้ม มุกดาหารบ้างในส่วนหลวงปู่ล้วนหลวงปู่เสนจังหวัดมุกดาหารท่านก็ไปหมด จึงมีคณะลูกศิษย์มากมายในประการอย่างเช่นในส่วนกรุงเทพมหานคร ก็จะมีศูนย์รวมที่องค์ท่านพระครูประหลัดไพลินหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดสังฆทานท่านนิมนต์องค์หลวงปู่ไปลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในส่วนกรุงเทพก็เลยมีการ มาฟังเทศน์ฟังธรรมจากหลวงปู่ครูบาอาจารย์มากมายประการ รู้จักองค์หลวงปู่เยอะก็จะเดินทางมาร่วม ในวันพระราชทานเพลิงเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ตอนนี้ถือว่าเป็นเกียรติประวัติเราท่านทั้งหลายได้มาร่วมในงานของหลวงปู่ สิ่งไหนที่เราพอจะเกื้ออำนวยความสะดวกแก่พระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดคณะสงฆ์ และก็ศิษยานุศิษย์ก็อำนวยซึ่งกันและกัน ต้องขออนุโมทนากับภาพรวมทั้งคณะสงฆ์ และก็คณะลูกศิษย์ท่านผู้นำท้องถิ่นท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วน และก็อุบาสกอุบาสิกาพี่น้องชาวบ้านที่กันช่วยกัน จัดเตรียมงานตั้งแต่วันที่องค์ท่านละสังขารมาจนถึงบัดนี้